สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิภารัตน์เสมอสมัย
ดิฉันนางสาวพิมรภัยพิษเพ็ง วันนี้เรามีเคล็ดลับการดูแลรักษาสุขภาพดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ในแต่ละวันเราจำเป็นต้องรับประทานอาหารมากมายใช่ไหมคะ มีคำแนะนำจากหลายสำนัก ให้กินนั่นห้ามกินนี่โดยไม่รู้จะเชื่อใครดี วันนี้เราจึงมีเคล็ดลับง่ายๆในการกินอาหารที่ได้ประโยชน์มาฝากนะคะ หนึ่ง กินอาหารเช้า เป็นพื้นฐานต่อจิตใจและพลังชีวิตของเราไปตลอดทั้งวันนะคะ และยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด สอง เปลี่ยนน้ำมันที่ใช้ปรุงอาหาร ยอมจ่ายแพงสักนิด ใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันดอกทานตะวัน เพราะมีกรดไขมันอิ่มตัวที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด สาม ดื่มน้ำให้มากขึ้น คนเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละสองลิตร เพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์ในร่างกาย ฟื้นฟูระบบขับถ่าย รักษาความเข้มข้นของเลือด สี่ สร้างเสริมแคลเซียมให้กับกระดูก ควรดื่มนม เต้าหู้ ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ทำให้ระบบประสาททำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ห้า บอกลาขนมขยะ ตัดของโปรดประเภทโดนัท คุกกี้ เค้กหน้าครีมออกจากชีวิตนะคะ หันมากินผักผลไม้แทน
หก สร้างความคุ้นเคยกับการกินธัญพืชและข้าวกล้องนะคะ เมล็ดทานตะวัน ข้าวฟ่าง และลูกเดือย รวมทั้งข้าวกล้องที่เคยคิดว่าเป็นอาหารของนก จากการศึกษาค้นคว้าและพบว่าธัญพืชเหล่านี้ช่วยลดคอเลสเตอรอลและควบคุมน้ำตาลในเลือดค่ะ เจ็ด จัดน้ำชาให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นชาดำ ชาเขียว หรืออะไรก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระทั้งสิ้น แปด กินอาหารให้ครบทุกชนิดที่มีในธรรมชาติ คุณควรจะรับประทานอาหารประเภทผักผลไม้ให้มากนะคะ เอ่อ รับประทานให้ครบ รับประทานให้หลากสี อาทิเช่น สีแดงที่ได้จากมะเขือเทศ สีส้มที่ได้จากแครอท สีเขียวที่ได้จากบรอกโคลี เก้า เปลี่ยนนิสัยตัวเองให้เป็นคนรักปลา ควรกินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพราะปลามีโอเมก้าสามและโปรตีน ช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจและหล่อเลี้ยงเซลล์สมองค่ะ สิบ กินถั่วให้เป็นนิสัย คุณควรมีถั่วเป็นส่วนผสมในอาหารของคุณอย่างน้อยวันละสองช้อน ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานหรืออาหารว่าง เพราะถั่วเหล่านี้มีโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ถ้าหากคุณรับประทานมากเกินไปก็อาจจะทำให้อ้วนได้นะคะ เพราะถั่วมีคอเลสเตอรอลสูงค่ะ ถ้าสมมุติว่าท่านปฏิบัติตัวดังตามคำแนะนำดังกล่าวข้างต้นนะคะ สุขภาพดีๆก็จะอยู่คู่กับคุณตลอดชีวิต ขอบคุณค่ะ